Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
อ่าเอโยสวัสดีท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในรายการ Skydream Gamer นะครับวันนี้จะมาอ่าเล่นเกมอ่าเกมตอกส้นรองเท้านะครับตอกแบบ
ตอกสดๆ
นะครับก็ ไม่ไม่เป็นการรอช้าก็กด start เลยครับผม นะแล้วก็เริ่มมาที่คนแรกนะครับเป็นเด็กเด็กน้อยเด็กน้อยนะอยากให้ตอกรองเท้าตอกทุยตอกส้นรองเท้านะฮะ ก็กดฮิตตรงนี้นะเป็นการตอก นี่ฮะ เราต้องตอกกับพวกนี้ออกไปให้หมดนะเกมนี้ก็คงเคยเล่นแหละเนาะเกมยุคตั้งแต่สมัยนู้นละสมัย Y แปดเลยทุกคน นะฮะไปคนแรกก็ชิวๆครับง่ายจัด อันนี้เป็นเจ๊ทำงาน นะฮะแกก็มาตอกส้นรองเท้า ไปทำงานเหรอทำไมใส่ส้นสูงไม่ชอบอ่ะ เนี่ยฮะโอ้โหผมว่า กับมืออาชีพอ่ะ โอ้โห งานด้านนี้นี่ เขาถนัดอ่ะ อย่างเก่งอ่ะ เรื่องตอกนี่ขอบอกให้ตอกเลยตุ้ย เรื่องตอกนี่ขอให้บอกนะครับตอกแบบ
ตอกสดๆ
นะฮะ เริ่มเยอะละ มีเวลาด้วยนะอ๋อเฮียชิบหาย โอ้โห ล้มเลย ยืนนิ่งๆดิ <laughs> เธอคนยืนเฉย อ่าตอกทีละอันนะถ้าตอกโดนสองอันเมื่อกี้ก็ จะคว่ำนะครับผม ไปไป ไม่ได้ยากไม่ได้ยากค่อยๆเล่นไปเราไม่รีบฮะ เหลืออันเดียวละ เอา <laughs> มันกลับมาตรงได้ไงวะงงเลย อ๋อใช่เกมนี้มันต่อให้ตรงคืนได้นี่หว่าเออเออ อ่ะเด็กนี่กลับมาอีกแล้วอะไรเนี่ย โอ้โหอันนี้ส้นสูงหรือหอไอเฟลครับ มาสูงเชียว นึกว่าหอไอเฟลปะโถ เอา เวลาจะหมดละเหลือสิบวิทันไหมเนี่ย ทันทันทันว่ะ เอาเชี่ยชิบหายละ โอ้โห โหลบเยอะจัง อือหือต่อไม่ล้มอีก มันต่อคืนเนี่ยเมื่อกี้ผมพยายามจะต่อคืนนะแต่มันไม่ยอมคืนให้ ทันปะวะ นะฮะ เชี่ยเหลือสิบวิ ค่อยๆไปค่อยๆไปใจเย็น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  ทัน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  เชี่ยเป๊ะ เป๊ะแบบ เป๊ะ ได้ร้อยหนึ่งโดนหักไปเท่าไหร่ อันนี้อาเจว่ะอาเจว่ะ โอ้โหอาเจแบบยุคสมัยในเนี่ยเก้าศูนย์มันเนี่ย เก้าศูนย์ <coughs> นะฮะ โอ้ ชี้ไห่เลยครับ โอ้โห โอ้โหการหมดแล้วปะเนี่ย อะไรเราเริ่มเล่นใหม่ได้แต่แค่เราจะตังเหลือศูนย์นะตังก็ไม่รู้ไปทำอะไรก็เหลือศูนย์ก็ช่างมันเนาะ ไม่ได้ซีเรียส ไป ต่อทีละอันครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆ ไป เก่งจัดเก่งจัด thank you ว่ะ อะไรครับ no problem เนี่ยอันนี้เราต้องต่อคืนนะเนี่ย ต่อไอ้อะไรวะเนี่ย เอ้ยไม่ได้จะต่อให้ออก จะต่อให้มันตั้งคืนนะผมก็ไม่รู้มันต้องต่อยังไงฟิสิกส์ผมก็ไม่เข้าใจฟิสิกส์มันเท่าไหร่ แต่ว่าไม่ใช่จะต่อตรงกลางนะจะต่อให้มันปลายๆอ่ะ เล็งไม่แม่นเลยว่ะ <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เออ เอออ้าวเฮียทำไงทีเนี้ย ไงวะทุกคนมันทำยังไงวะ เอาใหม่ดีเราอย่าไปยอมกับเรื่องแค่นี้ เพราะว่ามันต้องตอกตรง เออนี่ไง เราต้องตอกฝั่งที่มันเอียงแบบเอียงเอียงออกเออบอกยังไงดีวะ แต่ถ้ามันเอียงออกเราก็ต้องตอกคืนนะ ไป พอจะเข้าใจทริคละ เรื่องตอกนี่ขอให้บอกนะฮะ
ตอกสดๆ
นี่นี่อย่างอันนี้ก็เห็นไหมมันเอียงมาด้านล่างใช่ไหมเราต้องตอกด้านล่างเว้ย อ้าวไอ้เหี้ย <laughs> อธิบายตั้งนาน เอ่อ อะไรอันนี้ก่อนเออ แล้วไงอะไงต่อ เอ้า อะไรวะ โอ้โหตั้งติดลบ อ่ะลองต่อด้านล่างก่อนดิ ฮึบ เอ้า เอ้า เฮ้ย อะไรอ่ะ มึงเดินยังไงให้รองเท้าส้นมึงเป็นขนาดนี้เนี่ย ถามจริง อืม เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เราต้องตอกค่อยๆต่อครับใจเย็น เออ เรียงไปดีนี่ไง เฮียต้องตอกไปต่อให้โดนปลายก็พอ เออ ไม่ได้ยากครับ ไม่ได้ยาก เดี๋ยวแค่เล็งดีๆ ไป ผ่านเฉลียวเฉลียว โอ้ ได้หกพันแล้วเนี่ย โอ้ ได้โบนัสอีกเจ็ดพันว่ะ เจ้าหญิง อ๋อ อันนี้รองเท้าแก้ว เฮ้ย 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 โห หักสี่พันเองก็เยอะไป เนี่ยเราค่อยต่อทีละอันดีกว่า เราไม่รีบไง เราค่อยๆไง โอ๊ย เออ ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอ้า เออ อันสุดท้ายว่ะ ชิวชิว ชิวชิวละ เออ โอ้โห เก่งจังวะ ใครวะเนี่ย อะไรอะ อาจจะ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 โช อาจจะไปชีเดะ ไอไอเด็กเหี้ย นี่ตอกเลย Thank you for playing อ้าวจบแล้วเหรอ อันนี้คือจบแล้วใช่ไหม ชิปบวกรองเท้าคืออะไรวะ อ๋อ เลือกด่านนี่ เนะ ก็จบละนะฮะ ก็เรื่องตอกไว้ใจผมนะครับ
ตอกสดๆ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าจ้า
爱豆的笑容都没你的甜，八月正午的阳光都没你耀眼。热爱一百零五度的你，一滴青春的蒸馏水。